안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Kiss of Life กันกับคอนเซปต์ photo set ที่ 3 นะครับ ตอนนี้ Kiss of Life ได้ปล่อยมาเรียบร้อยแล้ว ปักวันคัมแบ็กคือวันที่ 3 เดือนเมษายนนะครับทุกคนเตรียมตัวกันไว้ให้ดีใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ Kiss of Life ได้ปล่อยคอนเซปต์ photo set ที่ 3 มาเพิ่มแล้วนะครับ แตกต่างไปจากเซตแรก และเซตที่ 2 แบบสิ้นเชิงเลย ครั้งนี้เนี่ยมีความแบบว่าระยิบระยับนะครับ เหมือนอยู่ในงานโชว์อะไรสักอย่าง feel แบบว่าสาวนักเต้น dance dance สับๆบนเวที คอนเซปต์นี้มาแบบเป็นรูปภาพรวมเลยนะครับ ยืนครบกัน 4 คนแก๊ง Kiss of Life natty เนี่ยคือสวยหุ่นดีเป๊ะมาก กับกางเกงระยิบระยับมี feel แบบว่าขอแอบเซ็กซี่เล็กๆ julie เนี่ยทำถึงด้านความเซ็กซี่ตัวแม่อีกหนึ่งคนของวงอยู่แล้วจริตการโพสท่างานสายตาคือเลิศนะครับสาว belle ของเราก็มีความแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่มีแบบผ้าคาดไหล่ด้วย haneul น้องมักเน่นะครับ งานนี้มาแบบโอ้โหชุดเลิศงานดีมาก จะมีความ cabaret girl ก็ไม่เชิงจะเป็นแบบว่าคาวบอยเท่ๆไปเลยก็ไม่ใช่ เพราะว่าชุดเนี่ยระยิบระยับเหมือนแบบต้องอยู่ในสถานบันเทิงแหละ feel แบบว่าผับย้อนยุคสมัยก่อนนะครับ เห็นคอนเซปต์แต่ละคอนเซปต์ที่ปล่อยมาเนี่ยแบบว่ามันต่างกันสิ้นเชิงเลยไม่รู้ว่าคอนเซปต์จริงๆ จะเป็นแบบไหน MV จะออกมายังไงเพลงแนวไหนเดาทางไม่ถูกเลย Kiss of Life คือมาให้ได้ลุ้นมาก ทุกคนชอบกันหรือเปล่ากับเซตคอนเซปต์ photo ที่ 3 นี้ก็คอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับ